ยังอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ปล่อยขบวนรถรณรงค์ร่วมใจสวมหมวกนิรภัย 100% และเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ ที่ศาลาผูกเสี่ยวศาลากลางจังหวัดขอนแก่น นางสาวธนิยา ในพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานปล่อยขบวนรถรณรงค์จังหวัดขอนแก่น ร่วมใจสวมหมวกนิรภัย 100% และเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 นะคะ รัฐบาลค่ะได้มีการเน้นย้ำว่าให้มีวันหยุดราชการติดต่อกันหลายวัน เพื่อให้ประชาชนได้มีการเฉลิมฉลอง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และก็เดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าท่องเที่ยวทำให้เป็นช่วงที่มีการใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมากกว่าปกติค่ะ ส่งผลให้การจราจรหนาแน่น แล้วก็ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงค่ะ แล้วก็คณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนน เห็นชอบกับแผนบูรณาการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ให้ดำเนินการในระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ถึง 4 มกราคม 2566 โดยใช้ชื่อรณรงค์ว่าชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุค่ะ เพื่อให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ใช้เป็นกรอบแนวทางการปฏิบัติ ซึ่งมีเป้าหมายการดำเนินงานให้สามารถลดจำนวนครั้งในการเกิดอุบัติเหตุจำนวนผู้เสียชีวิต และก็ผู้บาดเจ็บ ให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงของเทศกาลปีใหม่ของปีที่ผ่านมาค่ะ
ด้านนางสาวธนิยาในพินิจค่ะรองผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าจังหวัดได้กำหนดมาตรการเข้มข้นในการลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะโดยเน้นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะด้านวินัยจราจรค่ะเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนการสวมหมวกนิรภัยการคาดเข็มขัดนิรภัย 100% และมาตรการการห้ามดื่มสุราในขณะขับขี่โดยให้มีการตรวจจับอย่างเข้มข้นทั้งการตั้งด่านหลักและด่านชุมชนและเตรียมพร้อมด้านการแพทย์และสาธารณสุขโดยเตรียมพร้อมหน่วยกู้ชีพกู้ภัยไว้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะเพื่อให้พร้อมปฏิบัติงานได้ทันทีที่เกิดเหตุหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบด้านถนนเส้นทางทั้งทางหลวงชนบทและแขวงทางหลวงได้คืนผิวนะคะการจราจรที่มีการก่อสร้างเพื่อให้ประชาชนได้ใช้สัญจรในช่วงเทศกาลปีใหม่เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านรองผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ
ค่ะ
ของเรานะคะเน้นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นค่ะ
ต้อง ขอขอบคุณไปยังหน่วยงานอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ
คือ จะต้อง
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เรื่องวินัยจราจรเราเน้นอย่างเข้มข้นนะคะ
แขวงการ ทางขอนแก่นที่1 นะครับ
เพื่อที่จะลดอุบัติเหตุให้ได้แล้วก็เรื่องสวมหมวกนิรภัย 100% รวมทั้ง
สำนักงานป้องกันจังหวัดขอนแก่น ประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่น
ขับขี่คาดเข็มขัดนิรภัยความเร็วต้องไม่เกินกำหนดแล้วก็เรื่อง การมาตรการเรื่องการงดดื่มสุรานะคะมีการตรวจจับอย่างเข้มข้นมีการตั้งด่านทั้งด่านหลักและก็ด่านชุมชนนะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้ามีการเกิดอุบัติเหตุความพร้อมทางด้าน
ตำรวจเอกคเชนยืนยง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ได้กล่าวว่าตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ได้มีการวางมาตรการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งได้เน้นย้ำด้านการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น เพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ขับขี่ การอำนวยความสะดวกด้านการจราจร โดยมีการเพิ่มพื้นผิวจราจร โดยเฉพาะในพื้นที่จุดเสี่ยง ซึ่งได้มีการประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านและท้องถิ่น มีการส่งมอบพื้นผิวการจราจรมาแล้ว ทั้งหมดในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนน ได้ขับขี่อย่างสะดวกและก็ปลอดภัย ซึ่งจะมีจุดตรวจทั้งหมด 41 จุดตรวจค่ะ ในการบังคับใช้กฎหมาย และก็ขอให้ประชาชนเนี่ยขับขี่ด้วยความมีวินัย แล้วก็เคารพกฎจราจรด้วยค่ะ